ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เรามาถึงอาทิตย์ที่7ก็คือ อาทิตย์ ปัสกาอาทิตย์ที่7แล้วเราก็ได้ ฉลองพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์ เราไปส่งพระองค์เหมือนกับบรรดาสาวกได้ไปส่งพระองค์ในวันนั้น และเราก็มีความชื่นชมยินดีที่ พระองค์ยังอยู่กับเรานะครับ ในวันนี้เราก็รำพึงต่อไปจากกิจการอัครสาวกบทที่19ถ้าพี่น้องมีเวลาก็หยิบอ่านเลยนะครับ ก็พูดถึงเรื่อง ศีลล้างบาป ที่ ได้รับมานั่นน่ะ เวลาที่ ในสมัยเก่านั้นเขาก็ มีการล้างอยู่สองอย่างก็คือ การล้างจากท่านจร และก็การล้างในสมัยใหม่ก็คือล้างบาปนี่นะครับ มุนเปาโลก็เลยถามว่าเนี่ยเธอได้รับศีลล้างบาปชนิดไหน เป็นศีลล้างของจร ที่พวกเขาตอบนบุญเปาโลบอกว่าพวกเราได้รับพิธีล้างเท่านั้นเอง ฉะนั้นปอนก็บอกว่า พิธีล้างของจรนั้น ก็เป็น พิธีสำหรับบุคคลที่ต้องการ ละทิ้งบาป และ ท่านเองก็บอกกับประชากรอิสราเอลว่าต้องมีความเชื่อ ในองค์พระผู้เป็นเจ้า เหมือนอย่างที่ท่านนบุญจรบอกว่าให้ เชื่อในบุคคลที่จะมา ข้างหลังมาทีหลังนะครับ คือองค์พระเยซูเจ้านั่นเอง ฉะนั้นเมื่อพวกเขาได้ยินเรื่องนี้พวกเขาก็ได้รับ ศีลล้างบาปในพระนามของพระเยซูเจ้า ประมาณ30ปีมาแล้วก็มีเรื่องของการ ปลูกถ่ายอวัยวะชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าปลูกถ่ายหัวใจ โอ้ยตอนนั้นนายแพทย์อยู่แอฟริกาใต้นี่ดังโด่งดังมากเลยเพราะว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ความจริงเขาก็ทำการ เปลี่ยนหัวใจนี่หลายคนแล้วอย่างน้อยก็10 กว่าคนก็ตายหมด ก็คนสุดท้ายเนี่ยเกิดไม่ตายก็เลยเป็นข่าวขึ้นมา ในการเปลี่ยนหัวใจนี่นะครับมันก็มีอยู่สองขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือจะต้องเอาหัวใจเดิมนี้ออกมา แล้วก็ใส่หัวใจใหม่เข้าไป นะครับมันมีสองขั้นนะครับ คือเอาหัวใจออกและอันที่สองก็คือใส่หัวใจใหม่เข้าไป ซึ่งทุกวันนี้เขาก็ทำได้มากทีเดียวและรู้สึกประสบความสำเร็จด้วยนะครับ สองระยะสองขั้นตอนที่ มีในการ เปลี่ยนหัวใจเนี่ยเรามาดูในสมัยของจอห์นแบปทิสต์ก็เหมือนกันก็คือ อันแรกที่จะต้อง เอาหัวใจออกก่อนนี่นะครับก็คือท่านสมัยของท่านจอห์น ที่ทำพิธีล้าง ที่ต่างจากศีลล้าง บาปของพวกเรานะครับ เพราะในสมัยนั้นท่านจอห์นก็ประกาศแล้วก็ล้างบาป ให้ พวกเขานั้นได้กลับใจ ทิ้งวิถีชีวิตเดิม ส่วนการล้างบาปของคริสตชนนั้น คือเป็นช่วงที่สองแล้วนะครับขั้นที่สองมันเกี่ยวกับการเกิดใหม่ และรับชีวิตใหม่ในองค์พระเยซูเจ้า ทั้งสองอย่าง ก็ดี แต่ว่า อย่างที่สองเนี่ย มันทำให้เราได้เกิดใหม่ แล้วก็รับชีวิตใหม่ เหมือนกับ หัวใจที่ใส่เข้าไปใหม่ๆนี่นะครับมันต้อง ได้รับความเอาใจใส่ดูแล เพราะกลัวว่า ร่างกาย ก็อาจจะไม่รับมันก็ได้ ก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่า พวกเราที่ล้างบาปไปแล้วเนี่ยเป็นต้นในหลังจากปัสกาเนี่ย ก็จะต้องปรับตัวเข้าไปกับ ชุมชนคริสตชนเป็นต้นชุมชนคริสตชนพื้นฐานเนี่ยก็จะช่วยเขาในการที่ จะเดินหน้าไปด้วยความมั่นคง หลายครั้งหลายคราวมีอะไรสงสัย ก็อาศัยกลุ่มคริสตชนที่เป็นคริสตังมานานแล้วเนี่ยได้ช่วยให้คำตอบ นะครับพี่น้อง เราจึงเห็นว่าการที่ เราเป็นคริสตชนเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเรื่องที่พระบิดาเจ้า ต้องการให้เรา ได้ช่วยเหลือคนอื่นในรูปแบบของผู้มีความเชื่อ ส่วนในพระวรสารวันนี้ก็บอกว่า พระเยซูเจ้าตรัสว่าโลก ก็จะเบียดเบียนท่านทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวด แต่จงกล้าหาญไว้เพราะเราได้ชนะโลกแล้ว ใช่ การเป็นคริสเตียนไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ต้องรับผิดชอบ อาจจะต้องเงินข้ามด้วยซ้ำไปว่า เมื่อเป็นคริสตชนแล้วมีข้อผูกมัดหลายอย่าง คือความ การที่พยายามจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าก็เป็นเรื่องหนักอยู่แล้ว และการที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับพี่น้องคนอื่นก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก เพราะไหนจะ นิสัยไหนจะ อารมณ์ไหนจะคำพูดไหนจะเรื่องต่างๆนานาเนี่ย แต่กระนั้นก็ตาม เราก็จะพยายามที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดาเจ้า และเป็นหนึ่งเดียวกับพี่น้อง และเราไม่ท้อแท้ใจ ในสมัยที่มี ญี่ปุ่นไปทิ้งระเบิดอยู่ที่ เพิร์ลฮาร์เบอร์นี่นะครับ ก็ประมาณ60กว่าปีมาแล้ว ก็ทำให้ อเมริกานี่โมโหสุดๆเลยในช่วงนั้นก็มี ชาวญี่ปุ่นอยู่ประมาณ 100,000 คนในอเมริกาเนี่ยเขาก็จับญี่ปุ่นเหล่านั้นมา ซึ่งเป็น เหมือนคุกเลยนะครับ คราวนี้ก็มี คนคนหนึ่งที่เกิดอยู่ใน อเมริกาที่เป็นคนญี่ปุ่น แล้วก็เขาก็อยู่ในค่ายกักกันนี่นะครับ มีการลงโทษเพราะว่าญี่ปุ่นไปทิ้งระเบิดที่นั่น และอเมริกาก็ไปทิ้งระเบิด แถวนางาซากิที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มีการบันทึกไว้ว่ามีคริสตชนตายตอนนั้น 60,000 คน คาทอลิกนี่นะครับตายที่นั่น 60,000 คน ก็เลยไม่รู้ว่า ใครชนะใครแพ้แล้วก็ การทำลายซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยไม่รู้ว่า มันแต่ละคนจะต้องรับโทษมากน้อยเพียงใด มีคนหนึ่งชื่อคารอลนี่นะครับ ก็เกิด ในค่ายกักกันเนี่ย ต่อมาเขาก็แต่งงานกับ บุรุษคนหนึ่ง ซึ่งก็เป็นนักโทษอยู่ในนั้นเหมือนกันทั้งสองคนก็อยู่ด้วยกันอย่างผาสุก แล้วก็ มีลูกคนหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิง เกิดมาแล้วเท้าเนี่ยไขว้เข้ามา หันเข้ามาแทนที่จะหันออกไปข้างนอก มันอันนี้มา เหมือนกับเป็ดเลยที่เท้าเขาเนี่ย มันหันเข้ามาข้างใน แล้วก็ ไปหาหมอ หมอก็ช่วยอะไรมากไม่ได้ ตอนนี้มาถึงอายุ6 ขวบนี่นะครับ ก็ยังเดินไม่ดีอยู่ดีอ่ะก็เลยทำไงครับเพื่อจะให้เด็กคนนี้ มีขาปกติ ก็เลยมารดาเขาก็เลยไป เข้า หลักสูตรของการ เล่น สกีน้ำแข็ง ซึ่งต้องเริ่มต้นตั้งแต่บ่ายตั้งแต่4 โมงเช้าเลยนะครับตั้งแต่ตี 4เพื่อจะได้มีโอกาสได้ให้ร่างกายเนี่ย มันได้ ปรับตัว แล้ว อยู่ไปต้องมาฝึกทุกเช้าทุกเช้าทุกเช้าตั้งหลายเช้าทีเดียวต้องเป็นปีนะครับ ต่อมาไอ้เท้าที่เขาหันเข้าหากันนี่มันก็เริ่มจะ คลายๆออกแล้วก็ขาเขาก็แข็งแรงขึ้น จนในที่สุด ก็เล่นสเก็ตได้ดี และไม่ใช่ดีเท่านั้นเพราะว่าหลังจากนั้น สามีภรรยาชื่อคารอลและก็จิม ยามากุชิเนี่ย ก็มีโอกาสได้ดูลูกสาวของเขา ได้แสดง แข่งขัน สกีน้ำแข็งเนี่ยและในที่สุดลูกสาวเนี่ย ได้รับเหรียญทอง ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกหน้าหนาวอยู่ที่แคนาดา เรามาดูว่านี่ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย แล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นชีวิตที่ง่ายเลยแต่เป็นชีวิตที่ยากมากกว่าจะทำให้ ชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่เกิดมาไม่แข็งแรงเนี่ยทำให้เขาแข็งแรงจนไม่ใช่แข็งแรงอย่างเดียว จนแข็งแรงมากและชนะคนอื่นได้ด้วย ฉะนั้น คำพูดของพระเยซูเจ้าที่บอกว่า โลกก็จะทำให้เธอเนี่ย ต้องทรมานแต่จงกล้าไว้เถิด จะมีความกล้าหาญเพราะเราได้ชนะโลกแล้ว ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพร ให้พี่น้อง ได้อยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็มีความเชื่อความศรัทธายิ่งขึ้นทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์